สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ channel นี้กับแพท ตอนนี้แพทเปลี่ยนชื่อ channel ไปเล็กน้อยนะคะ ก็เป็นชื่อตัวเองแล้วก็ตามด้วยชีวิตคิดบวก เพราะว่าเอาจริงๆแล้ว เมนหลักของการทำช่องนี้ก็ต้องการทำเพื่อ ให้เรา มีแนวคิดในด้านบวก แต่ก่อนอื่นนะคะ วันนี้ต้องขออภัยนิดนึงถ้าหากว่าเสียงที่อัดเสียงวันนี้อาจจะเป็นเสียงที่ไม่ได้เพราะไม่ได้หวานเหมือนทุกครั้ง ก็เพราะว่า คิดถึงคุณผู้ฟังนะคะ แล้วก็ ไม่อยากใช้ข้ออ้างในการเจ็บป่วยของตัวเอง ที่จะสคิป การทำคลิปมาลงอีกต่อไปแล้วนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็มีหัวข้อที่น่าสนใจเรื่องหนึ่งซึ่ง ตัวเองเนี่ยก็ระหว่างที่ไม่ได้มาอัดคลิปเลย ก็ได้ไปอ่านนานาสาระจากหลายๆที่นะคะ สำหรับเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่น่าจะเกิดในชีวิตประจำวันกับ ทุกๆคนนะคะไม่ว่า เราจะอยู่ในกลุ่มชนกลุ่มใดก็ตาม เขาว่ากันว่า คุณคิดว่าการโกหกนั้นมันเกิดขึ้นบ่อยแค่ไหนในชีวิตคนเราคะ นักจิตวิทยาชาวต่างชาติกลุ่มหนึ่งนะคะที่อยากทราบคำตอบนี้ เขาได้ให้ผู้เข้าร่วมการวิจัย จดบันทึกประจำวันอย่างละเอียด และนำมาวิเคราะห์ ผลการวิเคราะห์ซึ่งปรากฏว่า คนทั่วไปนั้นมักจะพูดโกหกโดยเฉลี่ยวันละ 1-2 ครั้ง วันละ 1-2 ครั้งนะคะ นั่นแปลว่าในแต่ละวันเรามีโอกาสไม่น้อยเลยที่จะต้องเจอกับคำโกหก และบางครั้งเราเองนั่นแหละก็พูดโกหกบ้าง แล้วเรื่องอะไรบ้างที่เรามักจะพูดโกหกกันล่ะคะ นักจิตวิทยากลุ่มดังกล่าว พบว่าเรื่องที่คนเราพูดโกหกบ่อยที่สุด ก็คือ เรื่องที่เกี่ยวกับความรู้สึก ความชอบ เจตคติ ความคิดเห็น และรองลงมาก็คือการกระทำที่ได้ทำไปแล้ว หรือว่าแผนการว่าจะทำอะไร รวมไปถึงความสำเร็จและความล้มเหลวของตนเอง และทีนี้ทำไมคนเราถึงจะต้องพูดโกหกเรื่องเหล่านี้ด้วยล่ะคะ เหตุผลของการโกหกนั้นมีตั้งแต่เพื่อผลประโยชน์ เพื่อความสะดวกสบายของตัวเอง หรืออาจจะปกปิดการกระทำที่ผิดศีลธรรม จริยธรรม เพื่อหลีกเลี่ยงการถูกลงโทษ บ่อยครั้งการโกหกก็มีเป้าหมายเพื่อปกป้องจิตใจตัวเอง และผู้อื่นจากความเจ็บปวด การขัดแย้งไม่ลงรอยกัน เช่นว่าบางคนอาจเล่าเรื่องโกหกให้ตนเองดูดีในสายตาคนอื่น เพื่อฟังให้ดูโก้หรู ดูเก่งกว่าความจริง ซึ่งอาจทำให้รู้สึกดีกับตัวเองได้เพียงชั่วคราว แต่บางครั้งก็ต้องพูดโกหกเพื่อถนอมน้ำใจ รักษาหน้ารักษาความรู้สึกของคู่สนทนาเป็นต้น ทีนี้เราก็คงจะเห็นแล้วว่า การโกหกเป็นพฤติกรรมที่ไม่เกิดขึ้นเฉพาะในคนที่ทำความผิดร้ายแรง ซึ่งโกหกเพื่อเอาตัวรอดจากการสืบสวนสอบสวน แบบชนิดที่ต้องทดสอบกันด้วยเครื่องจับเท็จเท่านั้น การโกหกเกิดขึ้นรอบตัวเราในชีวิตประจำวันของเรา จากปากของคนรอบข้างที่เราสนทนาด้วย แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าคู่สนทนาของเรานั้นกำลังโกหก มีสัญญาณหรือเบาะแสอะไรบ้าง ที่จะช่วยบอกเราได้ นักจิตวิทยามีคำตอบเหล่านี้ค่ะ นักจิตวิทยากลุ่มหนึ่ง ได้ทำการทดลองความสามารถในการจับโกหกของคนทั่วไป โดยให้นักศึกษาจำนวนมาก มาพูดโกหกบ้าง จริงบ้าง เกี่ยวกับเจตคติเรื่องต่างๆ ของตนให้แนบเนียนที่สุด ซึ่งก็ได้ให้ผู้ร่วมทดลองนับหมื่นคนจากหลากหลายอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นตำรวจ นักจิตบำบัด นักศึกษาสาขาวิชานิติศาสตร์ ศิลปินดารา มาจับโกหก พบว่าความพยายามของคนส่วนใหญ่ในการจับโกหก ไม่ได้ทำให้เขาจับโกหกได้ดีไปกว่า การเดาสุ่มเลย ซึ่งก็คือมีอัตราการตอบถูกว่าผู้กำลังโกหก หรือพูดจริงมีเพียงประมาณ 50% เท่านั้น เมื่อผู้วิจัยถามผู้ร่วมการทดลองจำนวนหนึ่ง ที่สามารถบอกได้ถูกต้อง 90% ว่าผู้พูดกำลังพูดจริงหรือโกหกในการทดลองทุกๆรอบ ซึ่งจะมีเพียง 0.1% ของผู้เข้าร่วมการทดลองทั้งหมด คนที่เก่งกาจในการจับโกหกเหล่านี้ ตอบตรงกันว่า เขาสังเกตจากอวัจนภาษา และวิธีที่ใช้คำพูดของผู้พูดแต่ละคน ดังนั้น นักจิตวิทยาจึงได้เสนอแนะวิธีสังเกตเบาะแสของการพูดโกหกที่เกิดขึ้น ระหว่างปฏิสัมพันธ์กันได้โดยไม่ต้องพึ่งพาเครื่องมือจับเท็จ โดยเราสามารถสังเกตสัญญาณของการโกหกได้จากสีหน้าท่าทาง วิธีการพูด และการใช้ภาษานั่นเอง และวิธีต่อไปนี้นะคะ ก็เป็นสัญญาณจากพฤติกรรมต่างๆ ที่สามารถใช้ในการจับโกหกได้ค่ะ สัญญาณที่ 1 สัญญาณด้านอารมณ์ความรู้สึก นักจิตวิทยาที่ศึกษาเรื่องอารมณ์ความรู้สึก ให้เหตุผลว่า การพูดโกหก คือการพูดเรื่องที่ไม่เคยเกิดขึ้น หรือสิ่งที่ผู้พูดไม่ได้เชื่อ ไม่ได้มีความรู้สึกเช่นนั้นจริง ดังนั้นผู้พูดอาจเกิดจากความรู้สึกกลัว ว่าจะถูกจับได้ว่ากำลังโกหก หรือความรู้สึกละอายใจที่พูดโกหก หรือกรณีการแสร้งแสดงอารมณ์รู้สึกอื่น ที่ไม่ตรงกับอารมณ์ความรู้สึกจริง ซึ่งย่อมมีร่องรอยของอารมณ์ความรู้สึกที่ซ่อนอยู่รั่วไหลออกมาทางสีหน้า ท่าทาง หรือแม้แต่น้ำเสียง ซึ่งเป็นปฏิกิริยาอัตโนมัติที่ยากจะควบคุมไว้ให้แนบเนียนได้ตลอดเวลา เมื่อผู้พูดเกิดความรู้สึกกลัวว่าจะถูกจับได้ว่าโกหก อาจสังเกตเห็นสัญญาณของความกลัว ซึ่งแสดงออกมาได้หลายอย่าง เช่น พูดด้วยน้ำเสียงที่สูงและเร็วกว่าปกติ และดังกว่าปกติ พูดติดขัด พูดผิดบ่อย สัญญาณดังกล่าวจะยิ่งชัดเจนขึ้น หากผู้คาดว่า กลัวจะถูกจับได้ โดยเฉพาะในกรณีที่เป็นเรื่องเสี่ยง และผู้พูดรู้สึกว่ากำลังถูกจับตามองอยู่ ตนเองก็กำลังพูดโกหก ผู้พูดอาจเกิดความรู้สึกผิด หรือละอายที่พูดโกหก สัญญาณต่างๆที่แสดงถึงความรู้สึกละอายใจ หรือรู้สึกผิด ก็จะรั่วไหลออกมา ให้เราสังเกตได้ เช่นการพูดด้วยน้ำเสียงต่ำกว่าปกติ พูดช้า สีหน้าเศร้า และมักเหลือบตามองลงต่ำบ่อยๆ ส่วนกรณีที่เป็นการพยายามซ่อนความรู้สึกที่แท้จริงนั้น โดยโกหกว่ากำลังรู้สึกอีกอย่างหนึ่ง เช่นเพื่อนของคุณอาจไม่ชอบหนังที่คุณชวนไปดูเลย แต่เขาก็พยายามแสดงออกมาว่าชอบมาก เพื่อไม่ให้คุณเสียใจ เขาจึงต้องเผชิญกับความขัดแย้ง ระหว่างการแสดงอารมณ์ความรู้สึกสองอย่าง แต่อย่างที่กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้ว่า ปฏิกิริยาทางอารมณ์มักเป็นไปโดยอัตโนมัติ ดังนั้น ความรู้สึกแรกที่แท้จริง อาจปรากฏขึ้นบนสีหน้าทันที ในแวบแรกที่พูดกันถึงหนังเรื่องดังกล่าว แต่เพื่อไม่ให้คู่สนทนาเสียใจ ผู้พูดก็จะพยายามยิ้มแย้ม เพื่อกลบเกลื่อน และบอกกับคุณว่าเขาชอบหนังเรื่องนี้ที่สุด หากเราสังเกตพบว่าคู่สนทนามีสีหน้าแวบแรกที่ขัดกับสีหน้าและคำพูดที่เขาแสดงออกมา นั่นอาจเป็นสัญญาณว่าเขากำลังปิดบังความรู้สึกที่แท้จริงของเขาไม่ให้คุณได้รับรู้ สัญญาณข้อที่2ซึ่งเป็นสัญญาณที่เกี่ยวข้อง กับกระบวนการทางปัญญา พูดง่ายๆก็คือ สัญญาณที่บ่งบอกว่า ผู้พูดจะต้องใช้ความคิดมากกว่าปกติ หรือมากกว่าที่จำเป็นต้องใช้เวลาพูดความจริง ทำไมการพูดเรื่องโกหกใช้ความพยายามทางปัญญามากกว่าการพูดความจริงนั้น นักจิตวิทยาให้เหตุผลว่า เป็นเพราะการพูดโกหกคือการพูดสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นจริง ดังนั้นผู้พูดจะต้องใช้สมองใช้ความคิดเพื่อสร้างเรื่องราวขึ้นมา ในขณะที่การพูดความจริง พูดไม่ต้องใช้ความพยายามในการแต่งเรื่องมากนัก เพียงแค่เล่าไปตามสิ่งที่เกิดขึ้นเท่านั้น นอกจากความพยายามที่ใช้ไปในการสร้างเรื่องราวที่ไม่เคยเกิดขึ้นจริงแล้ว คนที่กำลังพูดโกหก ยังต้องพยายามควบคุมสีหน้าท่าทางของตัวเอง ให้ดูสมจริงจัง ดูเป็นธรรมชาติ ไม่มีพิรุธ ซึ่งเป็นงานที่ต้องใช้ความคิด จดจ่ออยู่พอสมควร ดังนั้น คนที่กำลังพูดโกหก จึงอาจมีกริยาท่าทางที่แสดงให้เห็นถึงการที่ต้องใช้ความพยายามทางความคิดมากกว่าปกติ เช่นการตอบสนองกลับ เช่นการตอบคำถามจะช้ากว่า มีท่าทีลังเลในการพูด การเคลื่อนไหวร่างกาย การใช้มือไม้ประกอบจะน้อยลงกว่าปกติ เพราะว่าเกิดอาการเกร็ง จดจ่ออยู่กับการตั้งใจแต่งเรื่องให้สมเหตุสมผลให้มากที่สุด และควบคุมกริยาอาการไม่ให้มีพิรุธนั่นเอง และหากต้องทำอะไรที่ใช้ความคิดไปด้วย คนที่กำลังโกหก มักทำงานนั้นได้ไม่ดี เช่น จำข้อมูลอื่นๆที่เข้ามาในขณะนั้นไม่ค่อยได้ เพราะสมองกำลังยุ่งอยู่ สิ่งที่ต้องระวังก็คือ ข้อสังเกตนี้ จะใช้ได้ดี ก็เมื่อคนที่คุณพูดกับคุณ คือคนที่คุณรู้จัก หรือคุ้นเคยด้วยแล้ว เพราะการตอบช้า พูดช้า ไม่มีเกณฑ์สากลตายตัว แต่เป็นการเปรียบเทียบกับเวลาปกติ ที่คนคนนั้นพูดความจริงมากกว่าค่ะ บางคนอาจเป็นคนที่คิดช้าตอบสนองช้าโดยธรรมชาติอยู่แล้วก็เป็นได้นะคะ นอกจากนั้นท่าทีลังเลก็อาจเป็นเพราะเรื่องที่กำลังพูดเป็นเรื่องที่ยากและซับซ้อนก็ได้ ลักษณะที่ 3 ลักษณะของเรื่องราวและคำพูด เรื่องราวที่เป็นเรื่องโกหก หากผู้พูดไม่มีโอกาสเตรียมตัวซักซ้อมการเล่าเรื่องมาก่อน เรื่องราวที่เล่าก็จะไม่ค่อยราบรื่น เนื้อเรื่องมักมีแต่ข้อมูลพื้นๆ ไม่มีรายละเอียด คลุมเครือ ไม่ชี้เฉพาะเจาะจง เช่นไม่บอกเวลาหรือสถานที่ที่แน่ชัด นักจิตวิทยาให้เหตุผลว่า ที่เป็นเช่นนี้ ก็เพราะเรื่องโกหก เป็นเรื่องที่ไม่ได้เกิดขึ้นจริง เวลาแต่งเรื่องภายในเวลาที่จำกัด คนเรามักจะสร้างเรื่องที่น่าจะเป็นไปได้ เท่าที่ตนนึกออกในขณะนั้น ซึ่งไม่ได้เกิดจากประสบการณ์จริง ก็ย่อมสามารถนึกถึงรายละเอียดที่จำเพาะเจาะจงอะไรได้มากไปกว่าข้อมูลคร่าวๆ แต่บางที ถ้าผู้พูดเตรียมตัวมาดีเกินไป ก็จะดูเหมือนซักซ้อมมา ท่องบทมา ราบรื่นจนเกินไป จนไม่น่าเชื่อ นักจิตวิทยาพบว่า เวลาคนเราเล่าเรื่องจริงที่เกิดขึ้น เราจะไม่ใส่ใจจดจ่ออยู่กับคำพูดของเรามากนัก เราอาจพูดผิดออกเสียงผิดบ้าง และกรณีที่เป็นเรื่องจริง ผ่านมานานพอสมควร เราก็อาจหลงลืมจดจำไม่ได้ เล่าไปแล้วก็อาจย้อนกลับมาแก้หรือกลับมาเติมรายละเอียด แต่ผู้ที่โกหกที่มีเวลาเตรียมตัวซักซ้อมมาดี มักไม่ค่อยพูดผิดพลาด และเล่าเรื่องยาวๆได้อย่างราบรื่นดี ไม่มีอาการหลงลืม ไม่มีการซักซ้อม กลับมาเติมข้อมูลอะไรในภายหลัง ด้านการใช้คำพูด นักจิตวิทยาต่างประเทศวิเคราะห์คำพูดที่โกหก พบว่าจะมีถ้อยคำที่แสดงความรู้สึกทางลบมากกว่าปกติ นอกจากนี้ยังใช้สรรพนามเรียกตัวเองน้อยกว่าเวลาพูดเรื่องจริง และมักพูดไม่เต็มเสียง โดยเฉพาะกรณีที่เป็นการโกหก ที่ทำให้ผู้พูดรู้สึกผิดหรือละอายใจ เช่นโกหกคนที่รักและไว้วางใจตัวเอง คาดว่าเป็นเพราะรู้สึกผิดที่โกหก สุดท้ายนี้นะคะก็อยากฝากไว้ว่า การที่เราสังเกตเห็นสัญญาณต่างๆที่กล่าวมาทั้ง3ข้อนั้น ก็ไม่ได้ทำให้เราสามารถสรุปได้ทันที ว่าผู้ที่พูดนั้นกำลังพูดโกหก สัญญาณเหล่านี้อาจเป็นข้อสังเกตเบื้องต้นที่ต้องพิจารณากับข้อมูลร่วมอื่นๆ เช่น การแสดงแรงจูงใจของผู้พูด และบุคลิกลักษณะโดยธรรมชาติของผู้พูดคนนั้นด้วยเช่นกันค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ เนื้อหาที่นำมาให้ผู้ฟังได้ฟังในวันนี้เนี่ย ก็ไม่ได้มุ่งหวังให้เราไปคิดในทางด้านลบว่าทุกคนที่เข้ามาคุยกับเรา หรือคนที่อยู่รอบตัวเราจะต้องโกหกไปทั้งสิ้น แต่เพียงให้รู้ว่าการโกหกนั้นมันเกิดขึ้นได้รอบตัวเรา แต่เราเองต่างหากที่จะเป็นผู้พิจารณามัน และมองว่าการโกหกที่มันเกิดขึ้นนั้น มันให้ผลดีอะไรกับเราได้บ้าง บางครั้งสิ่งที่ผู้อื่นโกหกเรา เราอาจจะได้เห็นบางมุมของการโกหกนั้น แล้วสิ่งนั้นมันกลับ ให้คุณค่าในด้านดีหรือมุมมองในด้านที่ดีทำให้เรามองบางสิ่งบางอย่างได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นก็ได้ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ ที่กลับมารับชมคลิปกันอีกครั้งหนึ่ง สัญญาว่าจะพยายามปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นและรักษาเสียงให้กลับมาสู่ในสภาพเดิมค่ะ ก็อาจจะต้องขออ้อนนิดนึงนะคะว่าถึงแม้เสียงจะเป็นแบบนี้ก็ยังนึกถึงคุณผู้ฟังทุกท่านไม่เคยเปลี่ยนค่ะ ยังไงก็ฝากติดตาม ฝาก Subscribe และมาเป็นกำลังใจดีๆให้ซึ่งกันและกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ